มื้อเช้ามื้อเที่ยงรวมกันครับ อร่อยได้อร่อยได้ ง่ายๆเรียบง่าย มีประโยชน์
ร้านสะดวกเลย
เดา มื้อเที่ยง <coughs> มื้อเที่ยงรวมมื้อเช้า <coughs> อร่อยๆครับ
เรากล้าพูดได้เต็มปากเพราะซอและสจรัตนานั้นนะคะทำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะและเราก็จะดูแลกันต่อไปนะคะในวาระที่ซอ หมด สมัยการเลือกตั้งนะคะ4 ปีนะคะ4 ปีเลือกกันหนึ่งครั้งจะเลือกครั้งใหม่ครั้งนี้ซอได้เบอร์2นะคะ ซอได้เบอร์2นะคะมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
มื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยง
มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าซอได้เบอร์2นะขอกำลังใจขอคะแนนเสียง จ๋า ฝากซอด้วยนะคะซอมาจ้าซออยู่ฝั่งนี้จ้าพี่จ๋า
แม่ค้าไปบอกว่า ผู้บ่าวนั่งกินข้าวอยู่
นะคะขอกำลังใจให้ซอด้วยนะจ๊ะฝากเทคะแนนให้กับซอสมทรงพันเจริญวรกุลนะคะผู้สมัครนายกอบจเบอร์2ซออยู่ตรงนี้จ้านี่จ้าตัวจริงเสียงจริงมาจริงนะจ๊ะมาจริงนะจ๊ะข้ามฝั่งมาให้กำลังใจด้วยนะจ๊ะ นะคะไม่เป็นไรนะคะขอเสียงปรบไม้ปรบมือให้กับซอนะคะซออยู่นี่จ้า พี่จ๋าสจด้วยนะคะสจรัตนามาด้วยนะจ๊ะ เรามากันตั้งแต่เช้าทีเดียวนะคะมาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาขอกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็มาบอกด้วยว่าซอได้เบอร์2นะคะเบอร์2วันอาทิตย์ที่ 4 นะคะนี้พวกเราต้องพร้อมใจกันเข้าคูหาแล้วก็กาเบอร์2นะจ๊ะเบอร์2จ้ะ
เหมือนฝนจะตกเนาะ ข้าว ให้อิ่มแล้วครับพี่น้อง มื้อเช้ามื้อเที่ยงรวมกัน ของแท้ กินแบบลูกชาวนา ต้องให้เกลี้ยงจาน
หน้าขายดีได้ไป
เกลี้ยงเกลี้ยง หิว ประมาณนี้ครับพี่น้อง สู้ๆครับท่านใดที่ยังไม่ผ่าน โอเคครับประมาณนี้ครับ